มันมีตัว speed กับตัว eco ถ้า speed เนี่ย
เปิดแอร์ครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้
โอ้ย
ครูช่างออนไลน์พามาดู
ทำเหมือนเครื่องเลยเนาะ
รถ
ทำเหมือน
รถยนต์ไฟฟ้านะครับ รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ผมก็ไม่รู้ครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ผมเจอแล้วผม
นะครับ
นิสสันลีฟครับ
ไม่มี
อะไรนะฮะ
นิสสันลีฟ
มอเตอร์
นิสสันลีฟนะครับอันนี้ก็คือเป็นสื่อการสอนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับสี่พันสอง
ราคาครับ
ล้านเก้าครับ
หนึ่งล้านอีกเก้าแสนบาทนะครับไม่ต้องทอนนะครับ
ใช่ครับ
จ่ายสดครับ
ได้แค่รถนะครับตัวนี้
ได้แค่รถ ไอ้ที่ไม่ได้คือ
มอเตอร์
ตู้ชาร์จ
ไม่ได้ไม่ได้ charger
ได้ได้มาครับตัวนี้จะมีชาร์จแบบสองแบบครับเป็นไฟบ้าน
ละ
มีไร
แล้วก็แบบ quick charge
อ๋อ อ๋
quick quick charge นี่อยู่แต่ละสถานีว่าจะ
อ
ทำไม
แต่ตอนนี้ก็คือเราก็ยังไม่มีสถานีชาร์จใช่ไหมครับ
แรงมากน้อย ตอนนี้เรามีเป็น
อยู่วิไลเนี่ย
แล้ว
ของเดลต้าครับอยู่ในแผนกเป็นแบบชาร์จแบบปกติธรรมดาครับ
อืม ครับ
เรียนทำไม
ชาร์จประมาณสี่ชั่วโมงเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์วิ่งได้อยู่ที่สองร้อยหกสิบกว่ากิโลเมตร
จะเป็นอะไรอยู่นี่
สองร้อย
ใช่ครับ
กิโลเมตร
แล้วจะดูทำไม
ก็วิ่งไปจอดอยู่โคราชก่อน แล้วก็นอนสี่ชั่วโมง
ครับชาร์จก่อน
แล้วเราก็ชาร์จต่อเพื่อที่จะไปกรุงเทพ
ใช่ฮะ
แล้วไม่อยากเห็นทำไม
ลองลองคำนวณดูมันเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้สองกิโล
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในสองกิโล
ใช่
อ๋อ เห็นเห็นวิ่งกันอยู่นะครับ นี่เขาเรียกว่า อี วี ใช่ไหมครับ
อี วี ครับ
อี วี
Electric Vehicle
Electric Vehicle นะครับ อันนี้จากค่ายนิสสันนะครับ
ในสุรินทร์ยังไม่มีครับตัวนี้
นี่ก็ ในสุรินทร์ยังไม่มีครับผม
ถามช่างช่างศูนย์แล้วซ่อมไม่เป็นนะ
ช่างศูนย์ซ่อมไม่เป็นครับ ตาแตกครับ ช่างตาแตกครับ ข้างในโดยรวมก็จะเป็น อ่า เหมือนรถยนต์ เชื้อเพลิงฟอสซิลทั่วไปนะครับ
ปกติ
แต่ว่า ถ้าเผื่อเรามาดูกันดีๆ มันก็ อันเดียวกันแหละครับ เนาะ แต่ก็ ถ้ามาดูห้องเครื่องเนี่ย เราก็จะไม่เห็น อ่า เครื่องยนต์นะครับ เพราะว่า ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับอาจารย์ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น
มอเตอร์ครับ
ตัวนี้เป็นมอเตอร์ป่ะ
ครับมอเตอร์ไฟฟ้า
เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
อ้าว แล้วมีแบตทำไมนี่
อันนี้เป็นแบต
ใช้ ใช้ด้วยกันไม่ได้ป่ะ
แบตระบบไฟแสงสว่าง
อ๋อ แยก แยกต่างหาก
ครับเป็นแบต
ไม่อยากรบกวนกัน
ครับเป็นแบตระบบไฟแสงสว่างแบต
อืม ครับ อันนี้จะเป็นการขับเคลื่อนแบบล้อหน้าใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ขับเคลื่อนล้อหน้าครับผม
ตัวนี้ไม่มั่นใจว่าใช้ ซี วี ที หรือเปล่านะ
ครับคอมแอร์ต่างๆทั้งหมดที่เคยเป็นเครื่องตอนนี้
อืม
เนี่ยคอมเอ
เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าหมดเลย
อ๋อ
มีหม้อน้ำด้วย
ระบบสายพานก็จะหายไป
หม้อน้ำ
เพราะว่า
ไอแผงแผงเอ
พัดลมกล่องหม้อน้ำ
ฮะ
แผงเอครับ
ไหนหม้อน้ำอยู่ไหน ไม่มีมีอยู่บ่
ไม่มี แผงเอ
อ๋อ นี่ก็หลอกกันเนาะ
คอนเดนเซอร์
นี่ครับ มาดูครับ โอ้
อันนี้
กูช่างไม่เคยเห็นนะครับ
หกหกสูบ
หกสูบเหรอเนี่ย
ครับ
บิดเบือนก็เท็จจริงอีกแล้วนี่
หกสูบ
อ่า นี่ก็ ก็คือเอามอเตอร์ แล้วก็ โยงไปหาตัวเกียร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือ จากเมื่อก่อนก็คือจากเครื่องยนต์ไปหาหาหา หาเกียร์เนาะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ พวก อ่า ได ต่างๆ คอมแอร์อย่างงี้ ไม่ต้องพ่วงสายพานแล้ว ใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแทน ถูกไหมครับ
ไอ้นี่มันปั๊มอะไรวะ
เอครับคอม
อ่านี่นะครับ
ของแอร์
ครับ
ใหม่ล่าสุดครับผม
เปิดแอร์นี่ครับเเจี๊ยบเลย
อันนี้อะไรน้อง โอ้ นอกจากนี้ก็คือ ความสุดยอดก็คือนะครับ ประตูแบบ แหมถ้าเผื่อไม่มีกระจกมาบังเนี่ยจะเห็นขาขาวเลยนะครับ
ชาร์จครั้งหนึ่งมันขับได้กี่ชั่วโมงครับเนี่ย
นี่
เป็นกิโลเมตรครับอาจารย์
สุดยอดเลยครับหนึ่งล้านเก้าแสนบาทครับ
ประมาณสองร้อย
สองร้อยหกสิบ
เอ้า ขึ้นเองก็ได้นะฮะ นะครับ คือถ้าเผื่อเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ย ก็ โอ้ เยี่ยมไปเลยครับ
นิสสันนาวาร่า
ตีธรรมดาอยู่นะ
อันนี้ไม่ชาร์จนะ
โอ้ อ้าวเกียร์อยู่ไหนนี่
เนี่ย โน้ตชาร์จ
ใส่เกียร์ยังไงนี่ นี่ครับ
ปิดไปข้างฝั่ง ฝั่งหาเข้าหาตัวครับ
ใช้วิธีหมุนเอานะ
บิดหาตัวแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ
โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว
บิดแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง
อ๋อ เล็กนิดเดียวครับ ดูสิครับ ตายแล้วกู นะครับ
ขับได้
อืม นะครับ
นั่นแหละแกบอกว่าหัวหน้าว่าให้ขับไอ้นิสสันโน้ตไว้แก แกว่าให้
โอ้นี่มันเจ๋งมากเลยครับ
ไปบ้านโทรวัน แกว่าต้องเอาโฉนดมาที่ไร่มาวางไว้
สำหรับล้านเก้าแสนนะครับ
ถ้าไม่ขับคันนั้นเสียเลยครับหนึ่ง
เห็นบอกว่าในสุรินทร์มีคันเดียวครับ
ไม่เคยชาร์จมันไม่ชาร์จ
ขับแค่ครั้งครั้งที่เอารถไปวัดสติ๊กเกอร์
ในสุรินทร์มีคันเดียวเท่านั้นครับ
ประเทศไทยมีสองสามคันแค่นั้น
กลับมาไม่
ประเทศไทยมีสองสามคันครับ โอ้ นะครับ เป็นบุญของเรานะครับ ที่เรา ได้มา นั่งนะครับ โอ้ แจ๋วมากเลยครับ เห็นวิ่งอยู่หลายวันแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสมาโชว์ตัวให้ดูครับ เยี่ยมไปเลยครับ อ่ะ เดี๋ยววันหลังเราจะลงรายละเอียดอีกทีนะครับ นี่ครับ มาลู่มาคำครับ ตอนนี้ก็ซื้อหวยไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีทะเบียนนะครับ ทะเบียน <laughs> ไม่มีครับ
ทะเบียนนี้ท่านรองบอกว่าให้ใส่สุรินเทค
อ่า ให้ใส่เป็นสุรินทร์เทคก็ยังซื้อหวยไม่ได้อีกนะครับ
แล้วมันมันมันมีไหมไม่มี ยังยังไม่ใส่ครับเดี๋ยวจะใส่มาให้
ตายแล้ว อ่า นอกจากอันนี้ก็ยังมีอีกคันหนึ่งนะครับ ที่อยากจะนำเสนอมากเลยนะครับ นี่ผมชอบคันนี้
โน่พี่บอก
อันนี้เป็นโตโยต้านะครับ แมนบ่
ใช่ครับ
โตโยต้า อันนี้ก็เรียก
ตาฮีโร่
ไม่ใช่ฮีโร่
ตาคอม
คอมบ่
อันนี้ไฟฟ้า
นี่ อันนี้ก็รถไฟฟ้าเลยนะครับ ตัวนั้น
เหมือนกัน
ก็ไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะย่อส่วนลงมานะครับ เป็นขนาดเล็ก
ฮอนด้า
ฮะ
ฮอนด้า เบนซิน
ไม่ใช่ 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 โอ้นี่สวยนะครับ อ่า งาน body นี่เป็นงานพลาสติกนะครับ
งานฉีด
เป็นงานฉีด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าดูหมดแล้วนะครับ มาดูข้างในครับ
เรียกไปด้วยนะ
อ่า ไหนๆก็มาแล้วครับ อาจารย์บอกว่าให้ลองขับได้นะครับ โอ้ ผมมีความสุขมากที่ ได้มีโอกาสทดลองนะครับ อ่า เริ่มจากที่บิดกุญแจครับ นะครับไฟโชว์ขึ้นครับปุ๊บอ่าครับ ง่ายๆครับเอาเบรกมือลงครับปุ๊บ ใส่เกียร์ครับนี่ครับเกียร์ตรงนี้ครับ อ่าถอยครับ จากนั้นก็ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โหครับมันเยี่ยมมากเลยครับ อารมณ์เนี่ย มันนิ่งมากเลยครับเบาวิวเลยครับ
ผมขับออกแล้ว
เดี๋ยว โอ้ ไปแล้วครับ ลองดูก่อนครับเทสดูสักรอบครับ แหม นี่ครับ มาเลย
ไปไปนั่งกับลุงไป
อยากลองไหม <laughs> นี่ครับ รถ อี วี ครับ ไม่ได้ยินเสียงเลยครับไม่ได้ยินเสียงเลยครับซูเปอร์แมนก็มีครับ อ่าเดี๋ยวลุงพาขี่เดี๋ยวลุงพาขี่ เดี๋ยวไป จอดให้ โอ้ นะครับ นี่ครับไปเลยครับ อ่า โอ้ อีกรอบครับ โอเคครับ นิ่มมากเลยครับ ดูภาพลักษณ์โดยรวมครับ นี่ครับ แบรนด์คอมครับคอม คอมคอม เล็กๆน่ารักครับตัวนี้ก็ราคาไม่เบาเหมือนกันครับ โตโยต้าครับสำหรับหนึ่งคนนั่ง จริงๆก็มันยังไม่มีตลาด แพร่หลายนะครับก็ทำให้ ต้นทุนเนี่ย มันยังสูงอยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจบลงกันที่รถคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มีโอกาสได้เจอกันใหม่อีกรอบครับผมสวัสดีครับ